สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทิปคนเดิมนะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจเชฟทิปคนเดิม 99 นะครับสำหรับ EP นี้มาตามกันต่อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของจิ๋วมารวยของเรานะครับ งวดล่าสุดได้หลายท่านได้รับโชคจากน้องนะครับ 98 เข้าตรงๆนะครับ นะถ้าดูตามวิดีโองวดที่แล้วน้องชอบ 9 มากๆนะครับ พยายามจับ 9 ให้เห็นหลายๆ ครั้งนะครับ แล้วก็จับได้ 809908 นะครับ งวดล่าสุดตัดเล่นได้ 98 ตรงๆนะครับ เอาละครับ มาตามกันต่อสำหรับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2568 นะครับ เมื่อกี้ทดลองแล้วนะครับว่าน้อง อยากจับ ตัวเลขหรือเปล่านะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ดูแล้วว่ามีโอกาสนะครับ นะลักษณะของน้องเหมือนอยากจะจับตัวเลขแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าถ้าจับจะจับตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้น้องผ่อนคลายไปก่อนนะครับ นะเดี๋ยว ให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวให้พร้อมเดี๋ยวให้จับตัวเลขนะครับ นะตอนนี้ดูอารมณ์ดีนะครับ ดูอารมณ์ดีนะครับ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เอาละครับ หลังจากให้ผ่อนคลายนะครับ เรามาลุ้นกันดูนะครับ น้องจะจับให้ หรือเปล่านะครับ ถ้าจับตัวไหนนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมส่งแรงใจให้กับจิ๋วมารวยของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ก็ขอให้น้องจับแม่นๆเหมือนเดิมนะครับงวดนี้ อ่ะจิ๋วมารวยลูก มา มาเร็ว มาเร็ว จับให้แม่ๆหน่อยแม่ๆรอนานแล้วนะลูกมา ช่วงนี้จับลาว งวดก่อนนะเข้านะครับ เดี๋ยวก็ลุ้นกันต่อนะสำหรับ จิ๋วมารวยของเรานะครับ เอาละครับทำท่าจะจับแล้วนะครับงวดนี้เอาละครับคาบให้แล้ว ไม่อิดออดนะครับงวดนี้หมายเลขที่1หมายเลข4นะครับ หมายเลขที่1จับได้หมายเลข4นะครับนี่นะครับ หมายเลข4สำหรับรัฐบาลไทยนะครับเอามาลูกมาขอต่อ ขอ3ตัวบนตรงๆนะลูก3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะ มาลูกมาจับตัวไหนอันนี้3ตัวบนนะครับ จับเลยนะครับ จับแล้วอะไรเอ่ย โอ้เลข2นะครับ4224นะครับเป็น2ตัวแรกนะครับ4224นะครับ นี่นะ เอาวางไว้ก่อนเอาคืนไปก่อนนะลูก มาขออีก1ตัวเป็น3ตัวบน N3 นะลูก เอาละครับโอ้ไม่อิดออดนะครับจับให้เลยนะครับเอาละครับไป <laughs> ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับเลขอะไรเอ่ย มารวยครับ จิ๋วมารวย ขอดูก่อนลูกมา ไหนได้เลขอะไรมาขอดูหน่อยเร็ว นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเป็นเลขอะไรเอ่ยขอดูก่อนลูกมา ขอดูก่อนครับ แป๊บเดียวขอดูก่อน ขอดูก่อน ยังไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับโอ้ได้หมายเลข7นะครับโอ้เลขสวยด้วย นะครับ ขอดูก่อนลูก ขอดูก่อนขอดูก่อนครับได้หมายเลข7นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ427724นะครับ427724นะครับ427724นะครับถ้าเรียง427นะถ้าเรียงอีกข้างหนึ่งก็724นะครับ ขออีก2ตัวลูกมา ขออีก2ตัวหรือจะเทใส่ถาดใหญ่เอาไม่เทนะครับ จับให้เลยไหน อันนี้นะอันนี้นะ ได้หมายเลข7นะครับ ได้หมายเลข7อีกรอบหนึ่งนะ2ตัวล่างก็เป็นเลข7นะครับนี่นะครับ2ตัวล่าง ขออีก1หมายเลขลูกมา อีก1หมายเลขเป็น2ตัวล่างนะ3ตัวจิ๋วมารวยเรา724 427นะครับ เอาละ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 นะครับเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วนะครับเอาละครับเอาละ เอาอะไรเอ่ย เอาอะไรเอ่ย อีก1หมายเลขลูกมา หมายเลข2ตัวล่างก็ได้7นะครับ เดี๋ยวรออีกลุ้นอีก1หมายเลขนะครับ มาเลยครับมาเร็วอีก1หมายเลขลูกเอาละครับล้วงแล้วจับแล้วนะครับ ได้หมายเลขอะไรเอ่ยเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวขอดูก่อนลูก ขอดูก่อนโอ้ได้เลข0นะครับเลขสวยด้วย นะครับเอาละครับงวดนี้ขอให้จิ๋วมารวยเข้าตรงๆเข้าปังๆเหมือนงวดที่แล้วนะครับ อันนี้นะโอเคครับ นะครับ น้องจับให้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเรียงตัวเลขกันดูนะครับ เดี๋ยวมาเรียงกันตัวเลขขอดูก่อนลูกมาขอไปเรียงตัวเลขก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้ อันนี้ดิชอบหรือลูกตัวนี้นะ เอาละครับคืนให้มาละ เดี๋ยวเรามาเรียงตัวเลขกันดูนะครับงวดนี้จิ๋วมารวยของเรานะครับ หวังว่างวดนี้ให้ปังๆนะลูกนะ โอ้โหเนี่ยตอบรับแล้วนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ นะขอบคุณ นะครับแล้วก็ขอบคุณ แม่ลุงนะครับแล้วก็ แม่เกตกมลนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารให้น้องวันนี้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวจับเสร็จแล้วก็จะให้น้อง กินเปียกๆนะครับ เพราะว่ามีแม่ๆส่งเปียกๆมาให้นะครับ ส่งค่าเปียกๆมาให้ ไม่ใช่ส่งเปียกๆมาให้ นะครับอ้าว เดี๋ยวขอเรียงให้ดูก่อนนะ นะครับ นี่นะครับตัวเลขนะครับ ก็จะเป็น 42770 นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ 427 724 แล้วก็ 70 ล่างนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับงวดนี้ก็หวังว่างวดนี้น้องจะให้ปังๆเหมือนเดิมนะครับ 427 724 แล้วก็ 70 ล่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้กับจิ๋วมารวยของเราด้วยนะครับ ก็หวังว่างวดนี้น้องจะได้ ให้โชคต่อเนื่องต่องวดนะครับปังๆนะครับ ก็อย่าลืมตามลาวพัฒนาน้องด้วยนะครับ ช่วงนี้ลาวพัฒนาจิ๋วมารวยของเราก็ปังนะครับ งวดก่อนก็เพิ่งจะแตก 3 ตัวนะครับ นะก็มาดูกันว่า รัฐบาลไทยจะแตกเหมือนลาวหรือเปล่านะครับ นะอันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณแทนแม่ๆด้วยนะลูกนะ ขอบคุณแม่ๆด้วยที่ให้เปียกๆนะครับเอาละครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ